ไททันสุดหล่อไอ้หน้าเกาหลีผ่อน สามพันห้าร้อย บ้าไปแล้ววัยรุ่นจ๋าสวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่าครับผมมาครับพามาชมนี่คือมิตซูบิชิไททันแคปปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่ยังรอยังเท่วัยรุ่นจ๋ากับค่างวด สามพันห้าร้อย บาทจ้ะรถเดิมรถสวยหัวนงหัวน็อตเดิมจ้ะตะคงตะเข็บเดิมแน่นมากดึงไม่ออกอย่างสวยครับเอาไปฟรีดาวเอาไปฟรีจองเอาไปใช้บัตรประชาชนใบเดียวกระบะไรเนอร์ตัดขอบด้วยโอ้โหแต่ดูแล้วช่างน่าจะเมานิดนึงเอ้าฟรีดาวบัตรใบเดียวกับค่างวด สามพันห้าร้อย บาทปีนี้พี่น้องไม่ต้องผ่อนนะครับเริ่มผ่อนนู้นยังยาวกุมภามีนาปีหน้าเลขไมล์ สามหมื่นสามพัน โลพวงมาลัย multifunction เกียร์ธรรมดานะจ๊ะกุญแจเป็นรีโมทโอ้โหฟังเสียงท่อไหมฟังเสียงท่อแอร์ช่ำๆครับ ว้าวพอได้หวานพอได้หอมคอครับผมห้องเครื่องเดิมๆรถรับประกันเลยสวยบางเดิมจ้ามาดูห้องเครื่องอ้าวเครื่องเดิมๆจ้ะหัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมกับค่างวด สามพันห้าร้อย บาทปีนี้ไม่ต้องผ่อนผ่อนอีกทีปีหน้าจะเอาหกเดือนแรกผ่อน สามพันห้าร้อย หลังจากนั้นค่างวด เจ็ดพัน แปดพัน ตลอดสัญญาบัตรไปเดียวส่งฟรีทั่วไทยเสี่ยยะจัดให้ครับผมแจ๋ว